สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูที่ดินที่คลอง9คลองแอนลำลูกกาปทุมธานีนะคะ ที่ดิน3ไร่ถมดินแล้ว ถนนไฟฟ้าประปาถึง ไฟฟ้า3เฟสถึงที่ดินค่ะ ระดับดินถมนี้ถมสูงกว่าถนนนะคะ3ไร่นี้ถมทั้งหมดเลย
เนี่ยปลูกสร้างได้เลยนะ
ที่ดินลึกประมาณ145เมตรนะคะ ประมาณต้นไม้ข้างหน้าค่ะ ไฟฟ้า3เฟส ที่ดินติดถนนหน้ากว้างประมาณ37เมตร ลึกประมาณ145เมตรค่ะ ถนนติดที่ดินกว้างประมาณ8เมตรค่ะ ถนนด้านนี้จะออกถนนเลียบคลอง8ตะวันออกนะคะ แถววัดดอนใหญ่ ส่วนด้านนี้จะออกถนนเลียบคลอง9ตะวันตกลำลูกกานะคะ ที่ดินจะอยู่ระหว่างคลอง8คลอง9ลำลูกกาค่ะ